อ้าวกราบสวัสดีครับ ตอนนี้ใส่เต็มกล่องนะฮะ
เฮ้ยสบาย
เย้บนทางขึ้นบักสูงหนึ่ง
สบายสบาย
มากันดูกันครับจะขึ้นได้ไหมกับดินเต็มกล่อง โอ้โห โอ้สุดยอดครับพี่น้องครับ เด็ดจัดครับ ไปครับไปดูเทดีกว่า วิ่งตามไปเลยอันนี้มาสต็อปขี้เฮียนนะฮะ ไงกรุ๊ปเลย สวัสดีมามี่ ไปมาสิงโต ไปฮะ ถึงที่เทแล้ว โอ้โหเต็มกล่องครับ อู้ในกล้องเหมือนไม่ชันนะครับแต่ว่าของจริงเนี่ยยังชันเลยขนาดรถกระบะยังขึ้นยากนะครับตรงนั้นนะ ถอยถอยถอยไปจมเลย
เอาแบบอยากได้แง่แล้วเนาะ
โอ้โห ดินหมดพอดีเลยครับใส่เต็มกล่อง ทำทางลงสวยงามพอดีเลย พอแล้วเสียวไปจมอีหลีมาเย็น โอ้ โอ้โห กล่องยังไง ถ้าเทเป็นกล่องนี่ยังไงเลย อันนี้มันไหลลงไหล ไปครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทีมงานตอมแตมดับซิ่งด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ